อืม ทุกคนได้ละ เดี๋ยวสิลงเอาเฮ้ย พอแล้วบ้านนี้ได้พวงนี่เลย โอ้ยหมดหลายว่ะ ของสดของแท้สดๆอันนี้นะ ถือมือหนึ่งถือแจว สบายดีทุกคนสวัสดีทุกคน นี่คลิปนี้จะพาทุกคนมากินมะม่วง ก้อยลอยก้อยมาเรียบร้อยแจว ไป นี่พี่น้อง หมกม่วงกำลังพอดีเลย หมกม่วงกัน หมกม่วงแม่เจ้านายพี่น้องเอ้ย เราบ่อยู่บ้านก็เลย ลอยแน่ ก็เลยลอยเราบ่อยู่บ้าน <laughs> ที่จริงเราก็บ่ได้ห่วงดอกแต่ว่า เราบ่อยู่บ้านซื่อๆขึ้นได้ไดวะเมียง หมดแดงพอบเลย เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะขึ้นก่อนทุกคน โอ้ โอ้หมดแดงวะ หมดแดงหมดแดง เดี๋ยวเราจะขึ้นก่อนทุกคนเลย มากล้องมา ขึ้นมานำตัวนะ มันหยาด ขึ้นมา <laughs> ขึ้นหลังคาเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยเบิ่งแน่ที่หมักม่วง โอ้ยกำลังคักกำลังเป็น พอดีเลยหมักม่วงอ่ะ ผู้เจ้าเราบ่อยู่ ผู้เจ้าเราบ่อยู่ก็เลยจักสิขอน้ำไผก็เลย ถือโอกาส <laughs> กินกันเลยเบิ่งพี่น้องเบิ่งโอ้โหให้ชมกัน ดกอะไรเรื่องม่วงแล้วนะ โอ้ตอนนี้เราอยู่บนหลังคา อยู่โคราชพี่น้องเอ้ย มา มาทาสีให้เพิ่นก็เลย เห็นหมกม่วงเพิ่นดกกำลัง พอดีกิน โอ้ อย่าให้มันคว่ำได้แจวเฮานะ หมอนี่
ใหญ่มันถือ
นี่ คน โอ้โธ่โห ดกขนาดเลย แจวเฮา ก้อยมันเรียบร้อย
เอาอะไร
กินแล้ว เอาถือถือถือกล้องมา เนี่ย เอาหมากได้ก่อน โอ้โธ่เบิ่งทุกคน โอ้โหกินแบบคาพวงมันเลยนี่ ปิดดีกว่า สดๆนี่ มือกับเปื้อนสีพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้โห กัดแบบนี้เลยเอ้า คำแรกแหกมันคำเสนอ อืม อืม เบื่อ คักพี่น้องเอ้ย หืม เฮ้ย กินเบิดทางในมันหมด หืม โชคดีวันนี้มันบ่มีลม มือก่อนน่ะลมแฮง หืม มือก็เปื้อนพี่น้องเอ้ย หืม เอา เปลี่ยนกัน ตัวจะเอาพวงไหน แน่นอนพี่น้องเอ้ย ปีนหลังคากันมากินรถฮะ จัดเบิ้ง <laughs> คันเราไม่เห็นนี่เซ็ตลงมาทัน ปากกูเปื่อนไปเลย คักเลยพี่น้องเอ้ย โอ้เอาอยู่หลังคาเดี๋ยวนี้ โอ้หมดแดงเลย โอ้ยมันไข่อันมันมีอัน มันมีหลังคาพี่น้องเอ้ย มันสั้นนี่เซ็ตแท้ๆหมดแดงสิหามเฮา หางหมดแดง ทุกคน เอาถือ ถือดีได ถือจับนี่ดิจับให้มันเป็นเออ เพื่อนี่พี่น้อง ของสดของแท้สดๆอันนี้นะ ถือมือหนึ่งถือแจว ย่างตา เอามีดปอกเอาดีกว่า โอ้ บักม่วงกำลังกินเลยพี่น้องเอ้ยนี่ กินกินทั้งเปลือกมันมันมันจะขดฝาดว่ะ ลอกกันจังหน่อย อืม ถือเด้อ พี่น้อง มือเขาก็เปื้อนสีกยามัน อืม อืม อือ เอาบ่เอากิน
กินไปทางในนี่
กินอยู่แล้วเบิ่งไงมันโอ้คำใหญ่ๆเอา
นี่
<laughs> เป็นไงคักเดี๋ยวเขาจะขึ้นเอาพวงนะมากินเบิ่งพี่น้องเห็นบ่นั่นๆที่มันลี่อยู่หันเดี๋ยวเขาจะขึ้นมาขึ้นไปเอาพวงนะมากินเบิ่งอ่ะโอ้ยหมดแดงอยู่ที่ไหนเอ่ยโอ้ลุกขึ้นมาหน่อยแม่ลุกขึ้นมาแม่ใช่ปะนี่โอ้โหหมดแดงวะได้แล้วทุกคนเดี๋ยวสิลงเอาเฮ้ยพอแล้วบ้านนี้ได้พวงนี่เลยโอ้ยหมดหลายว่ะโอ้โอ้โอเคนั่งกินดีกว่านั่งกินเลยนั่งกินจบดีก่อนว่างมาเลยว่างมาเลยโอ้ยหมดกัดพี่น้องเลยมือกับเปื้อนสีพี่น้องเลยเนี่ยหากระทาสีแล้วก็ทาสีหากระแล้วก็เลยมามาเห็ดคลิปเห็ดหมกม่วงเราดกนี่โอ้ยกำลังเลยเข้ามาใกล้ๆมึงดูนี่แกนมันบ่ทันแข็งพี่น้องเลยโอ้กำลังแสบม่วงกำลังคักอืมอืมหมดกัดหัวพี่น้องเลยอืมอืมส้มอืม ถือ เดี๋ยวปอกก่อน มันกินทั้งเปลือกมันจะฝาดพี่น้องเลย โอ้ เนี่ย เอามาทางนี้ดีกว่าก่อน เนี่ย กินไปมีรสลมแห้งเลยเด้อพี่น้องเด้อ มันอยู่หลังคาเด้ สดสด อืม เนี่ย แจ่วหัวหอมคักๆอืม อืม รถก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย อื้อหือ โอเคพี่น้อง คลิปนี้เขาก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะเอ้ย คลิปนี้เขาก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะพบกันใหม่คลิปหน้า อิ่มละ สำจะกินพี่น้องเอ้ย ไปละบ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้า